เครื่อง AED ครับ ฝั่งนี้อยู่แล้ว มันจะไม่โดน เพราะเราจะแปะแผ่นฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ในแผ่นจะมีรูปครับว่าแผ่นไหนแปะตรงไหนนะ นึกไหมครับ ถ้าเจอผู้ป่วยที่ตัวเปียกเช็ดตัวก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เช็ดตัวเนี่ย โอกาสที่ไฟมันจะสเปรดไปตามร่างกายเนี่ย มันจะสูง มันจะ
คุณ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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วย
โอเคครับ
2 3 4 5 6 7 8 ไม่หายใจ CPR
โอเคครับ ก็เห็นไหมครับ ไม่ต้องรอ คือกดคนปั๊มปั๊มไปเลย ไม่ต้องรอนะครับ ทีนี้คนไปเอาเครื่องก็ไม่รู้บนศีรษะของผู้ป่วย วางบนศีรษะนี่คือบนพื้นนะครับ บ้าจี้มากเลยไปสอนเด็กๆวางบนหัวเลย
เหลือ ติดแผ่นอิเล็กโทรด
นะ เครื่องจะสั่งให้ติดแผ่นครับ ขอมาอีกตัวหนึ่ง
ติดแผ่นอิเล็กโทรด ติดแผ่นอิเล็กโทรด
สมมติติดแผ่นสนิทแล้วปุ๊บ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
เครื่องจะบอกห้ามแตะต้องผู้ป่วย ให้เราเอามือสอดเข้าไปครับ แล้วบอกว่าทุกคน ปัดออกครับ ทำไมต้องปัดออกครับ จังหวะนี้เนี่ยถ้าเราไม่ปัดเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินว่า อาการเป็นยังไง นะครับ แล้วแต่เลยหลังนี้เราต้องฟังว่าเครื่องมันประ
1 2 3 ครับ
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
คนที่เอาเครื่องมาทำ CPR ต่อ คนที่ปั๊มเมื่อกี้ทำหน้าที่ในการเปิดทางเดินหายใจต่อ นะครับ ปั๊มไปครบ2นาที
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
ช็อกเสร็จปุ๊บก็ปั๊มทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้ป่วยจะมีสัญญาณชีพขึ้นมา 80 87 88 89 90บอกเราใช่หัวใจมันเต้นมันต้องมีไฟใช่ไหมครับ ทีถ้าไฟมันอ่อน มันต้องการสิ่งนี้ครับไปกระตุ้น พี่หมอเขาใช้เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ครับหมอเขาจะเครื่องที่เรียกว่า EKG ก็คือเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้า ถ้าหมอเขาประเมินแล้วว่ากราฟมันแกว่งมันพลิ้วเท่าไหร่มากน้อยยังไง หมอเขาก็จะใช้ความรู้ที่อันนั้นคือหมอใช้ แต่ปัจจุบันครับเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลครับ หมายความว่าประชาชนทั่วไปใช้ได้ เราเจออยู่ที่ไหนมีคนหมดสติเราอยู่ในตู้กระจกทุบเลยครับ เพราะนี่คืออุปกรณ์ที่สำหรับช่วยชีวิตคนเลย ก็คือการไปช่วยทำให้ ก็คือมีตัวเครื่องกับแผ่นแบบนี้นะครับ มีสองแบบมีตัวเครื่องกับแผ่นนะทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยมันชื่อ AED A คือ Automated